สบายดีทุกคนมาพบกับ MaeBie Family คือเก่าเนาะอยู่ฮ้านเฝอศรีบุญเรืองทุกคน มา มากินเฝอทุกคน เออ มาทุกคน มาเด้อมากินนำกันเด้อ เฝอแซ่บศรีบุญเรืองเนาะทุกคนเนาะมาเด้อมากินเฝอ มื้อนี้มามากินอยู่ฮ้านเนาะก็สิวุ่นๆแหน่หน่อยหนึ่งทุกคน ก็บ่เป็นหยังเนาะบ่มีเสียงเพลงเนาะทุกคนเนาะ
เออเออแต่ไม่ได้ไปตีลูกไอ้นี่ตัวเจ้า เออโอ้ยเนี่ย
อันนี้คือมะเขือดองทุกคน มะเขือดอง
ผมเจ้าตีคู่กันตัว แล้วไปตีน้ำแผลไป
งอก
เสียแล้วเหรอ
มะนาวใส่ อันนี้คือกะปิ
เออโอ้ยค่อยไป
อันนี้แจ่วสุกี้ทุกคนแจ่วสุกี้เด้อ
ตี นั่นนำลุงเจ้า มื้อนี้
มามากินนำกัน
ว่า เสียเงิน จบ
ใส่พริกไทยแน่เนาะ
ค่อยมีแผนไปสบายเลย
กินเลยทุกคน
เนี่ยนะ
มักเผ็ด
ไปน้ำกันนี่ อยากไปจักแต่จะน้ำเจ้าของเลย ไปค่อยไปสบายมัน มันกินฟรีอยู่ฟรีเลย โอ้ไปน้ำตัวละปาดนายเนาะ มาทำมาส่งกัน
ครับ แซ่บหลายทุกคน
พวกเจ้าบ่เคยตีกันคู่กันเรื่อง
บัวละพางามๆทุกคน ช่วยกันกิน
พอแล้วเสียคู่นั่นเนาะคู่ใจเนาะ ตีไม่เท่าไหร่เลย โอ้ตีแต้มอีกโอ้เลยตีแต้มโอกาสจงแล้วเนาะ แต้มสาว
ครับ
เนี่ยแรงวะเนี่ย
มากินอยู่ฮ้านเฝอทุกคน
เดี๋ยว แรงเนาะ เนาะตามแล้วเนาะ
บัวละพางามงาม
เอาไปกินข้าวเช้ากับข้าวสวยตอนแรงอยาก
มะเขือดอก
เอาพักว่าโลนักซูน่า นี่โซหาโซโซนักมันก็เป็น เออคนที่โซหามึงก็คือ
แจ่วสุกี้ คลิปนี้ MaeBie Family กะสิจบคลิปไปก่อนนะทุกคนเนาะเพราะว่ามื้อนี้มากินอยู่ห้านเพิ่นเนาะคนก็หลายหลายทุกคน มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ MaeBie Family ในเด้อทุกคน ฝากกดตามช่อง YouTube MaeBie Family ในเด้อทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย